เฮ้ยไปลุยมันเข้ามา
มา
โอ้พี่ผมเวลหนึ่งผมทำอะไรไม่ได้นะพี่
ไปสไลด์ลมเล่นไปสกิกกิ้งไปมือไป ปุ๊บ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 
เอาดูไอเอด้าเลย ไม่สนใจเพื่อน
มันเป็นงั้นแหละมันไม่เคยฟังเฮียอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เห็นไหมล่ะ
ปัดมาเด้ มาเด้
ทีมนี้อัพหนึ่งไงสัตว์มึงใจเย็นนะเพื่อน
วับ
นี่
วับ วับ
อ้าวโดนจีบ
นี่โดนลุมเลยนะ
ไปดีกว่า
แล้วมัน
คำถามคือคุ้มไหมกับ stack Smolder เนี่ย
แปดกับฮิว
สามแล้ว
ไปดีกว่า
จริง
อีหมู หนีคนแรง
พี่ให้ Autty เล่นเดินนำหน้าแล้วกัน เพราะว่าตี้จะโดนโป๊กไปตลอด น่าต้องออกดูเลือดชิ้นแรกปะ
ใช่ก็ต้องออกดูเลยจุดละ
โป๊กหนักกว่า เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ย ไปแต่จูนี่ไป
ปาแฟด
ไม่
เร็วมาก
ปาอยู่กลาง
โอ้ชิต
เดินมาเลยเพื่อน โอ้ยทำไมมึงเดินมาอย่างนี้โอ้โหมันได้กลับบ้านฟรีอีกอะ
อื้อ
มังกรเลยทำไงเนี่ยเอาดิป่ามันอยู่ล่างป่ามันอยู่กลางเล่นเลย
นี่นะ
เป็นไงล่ะ
ฮาซุกิ
สวยสวยสวย
ไม่มีไอ้นี่
เออเอาเถอะ
แต่มีหวาดไม่ยังห่างโอ้โห เอาเหอะครับ
เฮ้ยตื่นเต้นทำได้ไงวะ
ตายคู่เนี่ย
เดี๋ยวได้มังกรฟูบาตี้ก็เก่งแล้ว มังกรไฟด้วย
ไม่ได้เอโซมันฟาร์มว่ะเดี๋ยวนะ
ถอยเลยเพื่อนถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยเอด้าโดนปะน่ะ
มะนาวไม่มีเลยเฮีย
เฮ้ยเอาได้ปะ
ได้ครับ
ถอยเพื่อน
เมลมันแฟด
พี่กำลังวิ่งไป ด้วยขา เป็ดยาวของพี่
กี่เอาเอาหมาป่าเลย
มังกรจะตายละ มังกรจะตายละ
สวย เจ้าไม่อาจสู้ซามูไรผู้นี้
หิวหิวหิว
มาแล้วเอ้ยสวัสดีครับคุณจะได้
ได้ เออฮ่าฮ่าฮ่า
เราไปที่ ที่ไปซนมา ป่ากลับบ้าน เนี่ยเล่นป่าด้วยเล่นซับด้วยมันดีอย่างนี้นี่เอง
แต่ผมอยู่คนเดียวไงพี่
กำลังไปจ้ากำลังไปจ้า
กำลังไป
มาเพื่อครึ่งหลอดเลย
โอ้
พี่ครึ่งหลอดแล้วนะมาปุ๊บครึ่งหลอดแล้วนะพี่ระวังนะ
เหยียบบอร์ดแล้ว
เมลอันติแล้ว โห
โอ้ double มังกรนี่มันน่ารำคาญจริง
โอ้โหยังจะโดนกูอีก
ๆโอ้ยเชี่ยนิดเดียว
พี่ชีผมเห็นนะพี่ชี
เออไอ้นี่ก็ใจร้อน
<laughs> รีบดึงมากยังไม่ถึงเลย โอ้ย
มันเห็นมันก็เดินถอยอะไรอย่างเงี้ย นี่แต่มันจะเกิด
พี่ชีทำอะไร มีบอร์ดนะตรงนั้นนะมีบอร์ดตรงนั้นมีบอร์ด
มันน่าจะมีวอร์ดพี่ตรงนั้นอะ
ตรงนั้นมีบอร์ดพี่ เฮ้ย
เฮ้ยกดดูไบไม่นะ
โอ้ยพี่พี่วิ่งไป
เอะ
เออ
เอา
เอาติเลยเออ
กำลังไปผมกำลังไปสวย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 มากสวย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 
เออนั่นแหละ นั่นแหละ ต่อเลยพี่ตัวนี้ใกล้ๆ ต่อต่อพี่ต่อ
เอาหมดเลยหมดเลยเอาเอาเอาหมดเอาให้หมด
พี่ยอมตายไหม
ก็
เอ้
จบ
ไม่ได้
ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อันติสิบวิว่ะแต่เอาได้
ทำไมแรงจังอะอ๋อพี่สีเล่นเวท
วะ
อีกเข้าเลยเข้าเลยความหลัง
มันล็อกไปแล้วพี่ สโลว์ได้ไหม
ป่าอยู่ข้างหลังทำอะไรก็รีบทำหน่อย
ถอยแล้วถอยแล้ว
หลังใครวะ
นั่นไง
หลัง
มาไป
หลังพวกพี่และหน้าผม
ไปมังกรดีกว่า
ไปเลยหนูจัดการในมังกรเตี้ยเนี่ย
ครึ่งหลอด มาช่วยแล้วจ้า
ไอ้ปาล์มเดินมาแล้ว
มังกรมังกรจะมาบินอ้อมหลังมานะ
พี่แบงค์ ลืม
ว่าว่าว่า
น้องเพิ่งโอนตามให้เมื่อกี้นะลืมเลย
โอเคครับ
โอเคด้วย
สวยมากพี่ฉี
อืมเหนื่อยร่างจะขาด
ลองโดน มาเจ้ากูปะ
ไม่เชื่อเอ้ยไม่มีใครยกได้เลยอ่ะ
ได้แค่นั้น
อาตีบอกว่าอะไรนะ มันจะเอากูไป
มาเจ้าผมแต่ว่า
ปวด
แต่ว่าพี่เดินสับสับขาหลอกกับมันพี่อะ
<laughs> มาเจ้าผมไปแต่ว่า
มันเคเซอร์มึงก็มาฟรีเหมือนกันวะควาย
กูไปซื้อหม่าล่ามากินอร่อยมาก
มังกรน้อยมันมังกรใหญ่
เออทั้งคู่
เฮ้ยระวัง Autty มันเห็น สู้เลยสู้เลยเมียนติแต่คือเดินไม่ถึง เดินมาหาพี่หน่อยนึงเดินมาหาพี่นิดนึง โอเคเอาใหม่ไหมล่ะมึงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ได้ไปจอเขย่า
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนสตันน่ะ
ก็ว่าอยู่จอไม่เขย่าเลยเหี้ยตะกี้ตกใจนึกว่าแผ่นดินไหว
เป็นไหวแล้ว
เหี้ยไอหมูเวน อ้าวเสียหมดเลยป้อมต้ม
ยี่
อาร์ตี้สไลด์มาเลย
ยี่สามหรือยี่สิบสี่ปะ
ไอ้นิวสไลด์มาเลย
ไม่น่า ไม่น่าแถม
ใครนิวไหนอีกอะ
สไลด์มาสไลด์มา
น้ำใช่เหรอ
ฮะ ผมเหรอ
พี่ฉีข้างหลังอะ
เอ้า
อ้าวแล้วพี่ร้านผมทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตีนะ ตรงนี้มีวอร์ดตรงนี้มีวอร์ด ขอโทษขอโทษ
เนี่ยเราก็เป็นพี่น้องกัน
พี่ฉีมาช่วยผมเลย
อีกไนหายแล้วเนี่ย
มาไปจ้า
เป็นเป็น
บล็อกบล็อก
โอ้ย
ไข้เวอร์
บล็อกบล็อกโอ้ยแล้วมันติดคีปโอ้
เอ้ยเฮียอะไรอะ
เก้าวิ
แบบติดอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยกำลังตีมันเลย
โอ้ยนอยโดนมนุษย์หมูฆ่าอีกแล้วมนุษย์หมีหมู
เอ๊ะ
พี่แบงค์พี่
อ้าวกูก็ได้อะดิ double kill ไหม
มันคุ้มไหมเล่า
แล้วมันเอาคนเดียวเลยนู่นน่ะ
เฮ้ยมีตัวมาเมลมา ป่ามา Autty วิ่ง
กลับแล้วครับ
โอ้ยมนุษย์หมีหมูแม่งออกไอ้นั่นน่ะก่อสะท้อน
เฮ้ฮะ
เรียบร้อยตายแน่โดนดึง Dead Realm coming to town
ปึก
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยตายพอดี
ปึกโอ้โห
เรียบร้อยฟรีเลยฟรีคิว มังกรกันเถอะมังกรกันเถอะทุกคนแก้ตัวแล้วตะกี้ขออภัย
เฮ้ย อันติสวยอะเมื่อกี้
สวยม
สวย
จ
าก
จริง
ริงจริงโคตรเท่โคตรอันตราย
คือแบบว่าคือเหมือนไม่มีไม่มี support ก็เล่นได้อะพี่
จริง
อืม
โอเค Autty จำคำไว้นะ
แล้วมาตามผมอ่ะแล้วมาลาดผมด้วยนี่คือน้อยมาก
คือพี่พี่อยู่กับผมกี่กี่นาทีเอาพูดออกมาสิ
เออเออเอาเอาดีเอาดี
เฮ้ย
แล้วมังกรไปสู้กับหมี
มังกรเตี้ยนั่นเล่นไม่เป็นนะน่ะมันห้าวเกินอ่ะ
เดินมาทางพุ่มไม้เอด้า
พี่อยู่นี้มันอยู่นี้ไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้ตี้มีเลสนะ
ไอ้ก็ได้ยกให้หน่อยอย่าฆ่าสโมเดอร์จัง
ไงล่ะไงล่ะไม่ดูแล้วไอ้ดงไอดีไอ้เหี้ยไร้สาระ
ไม่ดูนานแล้ว
น้ำมีไปแล้วไม่กลัว
ไหนอะไปอะไรอะ
โอ้ย
อ้าวแฟดแฟดทำไมกูไม่มี skill เฮ้ยโดนโอ้โหไม่โดนเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยหืมหืม เออโดนแล้ว
เฮ้ยโดน
เฮ้ยมันเอาเวกแล้วเหรอโอ๊ย
อย่าง
ยังก็เย่เละ
อุ้ย
อยู่ที่บ้านแล้ว
Autty พี่เอ้ยน้ำคือแบบสุดปลายดาบ พี่เห็นเฮ้ยพี่เสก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 
ไม่ใช่
พี่เสกแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแอะ
พี่เห็นผิดพลาดละ โอ๊ยแย่ละ
แล้วกูก็ตามไม่มีใครตาม
เออ
<laughs>
ไม่ไม่มันไม่มีคีย์เพื่อน <laughs> เราสองคนอะสุดเกิน
พยายามตีที่สุดแล้ว
แต่แครี่คือตีป้อมช้ามากโอ้โหแทงให้สิบปีได้อะเมื่อกี้
คือตีทีละยี่สิบ ดูไม่ดูเลยว่าไม่มีคีปเลย
คือไม่ไหวคือไม่ได้เลย
ไม่ดูเลยว่าไม่มีคีป
คือหมีตีไปเอ้ย
อ๋อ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 เบรกเบรกก็ไม่ทัน
เรียบร้อย มาทำไมมังกร ไอ้เหี้ยตัดเลือดกี่คนวะเนี่ยสามคนอืมสงสารนะเอด้าว่ะ
มินเนี่ยนก็ไม่มีตีทีละยี่สิบ
แต่เอด้ามันเกิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูออกตัดเลือดอีกคนหนึ่งดีกว่า
เออจะได้เป็นหก
ดี
ส่วนบอลลอนดีกว่าอย่ามีคนบอกว่าเราไม่ทำหน้าที่
อืม
ไม่ไม่รวมเดินตามเอดีนะ
อืมอันนั้นรู้อยู่แล้ว คือดำทริป แฟดแน่ปึ้งแฟดหรือยัง โอ้ย
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก Autty ทำอะไรโอ้โหมันจะตีคีป
เขาทำได้เขายุ่งกับเขาทำไม
นี่เอซิดเขาเอาเอซิดเฮ้ยเผื่อ
แล้วไม่เก็บ
เขาทำได้อยู่แล้ว
ตัวไป
อันติไว้ให้ผมเหรอพี่แบงค์โอ้โห
เพื่อจะเอา assist อะ
น้ำเก่งอยู่แล้วนี่น้ำบอกเอง
ก็ถูก
ใช่ไหมเออ
ตีบ้านอยู่เอาเลย
พี่รู้ใช่ไหมว่าเก่งแล้วมันทำให้มันเล่นง่ายด้วยก็ได้
คือยาสุโอะมันต้องใช้คีป
ไปสไลด์ไป สไลด์ไป สวยสวยเอ้ย
คนรู้ลูกตายกับป้อมตีแน่
กูโดนแฟดแน่เลย มังกรอันติยังวะกูกลัวจังเลย
มีแต่พวกแทง
ตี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 
ใครอ่ะ อันติไปแล้วไง
ตีตีตีโอ้ย อีด้าอีด้า
ตีมันเล่นง่ายจังเลยอ่ะ
ไอ้เฮียแม่งอยู่ในบ้าน
ตีไม่ตีมั้งเหรอ
ไม่ตีบ้างเหรอ โอ้ยกระตา
จะไป
กูไม่ได้โดนมันฆ่าอะไรเหี้ยโดนป้อมไฟฆ่าไอ้สัตว์
อ้าวไปกันหมดแล้วเหรอลาก่อน
เอาไปไหนมันอะ
teleport ดักหน้าเหรอ
ใช่ ไอไอเขาเรียกอะไร
เอด้ามาเหมือนกัน
กูไปกูก็ไปทางนี้ดิโอ้
ขี่อันนี้ ไม่นุ่น
ไม่ออกแล้วนะมิคาเอลมันดูไม่หนุก
อืม
แต่ก็ไม่ได้ซับปาร์ตี้อยู่แล้วนะพูดถึง
ก็ใช่ไง พี่ออก เอ ดี ออกเวทอะไรก็ออกไปเถอะยังไงพี่ก็ไม่ได้เดินตามไปอยู่แล้วเนี่ย
แต่เราไม่ตายเลยนะสังเกตปะ
เอาก็ผมดูแลตัวเองไงพี่
โอ้พี่ออกจะซับดีไม่บอกดูแลตัวเอง
กี่โมง พี่ซับคนอื่นไม่ได้ซับผมเลย พี่พูดออกมาพี่กดอันเตียผมกี่ครั้งคือศูนย์
จริงเหรอศูนย์เลยเหรอ
ใช่ คืออยู่ด้วยกันกี่กี่นาทีกี่ชั่วโมง คือจับเวลาได้เลยว่าอยู่กี่นาที
What
เออ
โอ้โหซีซีเอ้ยนิ่งเลยกู
พี่จีบังเออพี่จีเอามาก่อน
พี่แบงค์เมื่อไหร่อันตีผมแล้วพี่โอ้โหพี่ทิ้งเลยอ่ะเดินอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้พี่ต้องการ เอ ดี พี่
อ่ะจู่ๆก็ไปการเอดีเฉย
อยู่ดีๆกันรัก
เอ ดี ที่พี่รัก พี่ต้องการเขาให้สุดชีวิต
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็รักกูมาเฉยเลย
เห็นไหม
เออ
แล้วเอด้า
ไม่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 ตะกี้หนีมาจริงๆก็เลยต้องแก้ตัวนิดนึง
มันเห็นแล้วแหละเห็นแฟดมาเลยออกมาเลย
คืออันตีให้ผมทีนึงก็จบแล้วอ่ะผมฆ่าได้หมดเลย
เอด้า เอด้าพี่ไปอยู่ในจอด้วยเอด้า
เอด้าอย่าพึ่งเอด้าเอด้าอย่าพึ่ง
ให้พี่ไปอยู่ในจอก่อน
ใจเย็นแม่งไม่สวยนะเอด้า
เออนั่นแหละเอด้าตบตบตบเออแป๊บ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 
จากแบบเนี้ยถอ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 ย ถอยถอยอย่าตีอย่าตี
ให้กู ให้กูเข้าจอก่อนเหรอ
เรียบร้อย
ไม่ให้กูเข้าจอเลยอะไรอ่ะสิบห้านาทีอันติสี่ครั้งนี่ไงเห็นไหมล่ะ คือมีคนนับไปด้วยสิบห้านาทีอันติสี่ครั้ง ให้คนอื่นนะสี่ครั้ง
คือเดิน
สี่ครั้งก็